สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมจะมารีวิวเส้นทางการเดินทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่โดยการขับรถยนต์นะครับ มาดูกันสิครับว่าเส้นทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่เนี่ยเป็นยังไงบ้าง โดยวันนี้นะครับผมจะเริ่มจากถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ ย่านมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ หลังจากนั้นนะครับเรามุ่งหน้าเดินทางไปยังย่านรังสิตนะครับ โดยใช้เวลาเดินทางประมาณ ยี่สิบ นาทีครับ เมื่อถึงย่านรังสิตแล้วนะครับ เราก็ขับตรงไปเรื่อยๆเลยครับ ผ่านย่านมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับ วิทยาเขตรังสิตนะครับ นวนครนะครับ จนถึงทางแยกนะครับ ต่างระดับบางปะอินนะครับ เราจึงเปลี่ยนเส้นทางนะครับ ใช้ทางหลวงหมายเลข สามสิบสอง ครับ เพื่อมุ่งหน้าสู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลังจากนั้นนะครับ เราก็ขับมาประมาณ ยี่สิบ กิโลนะครับ ก็จะถึงทางเข้าจังหวัดอยุธยาแล้วนะครับ ด้านซ้ายนี่คือเซ็นทรัลนะครับ กับศาลากลางจังหวัดนะครับ ถ้าท่านใดอยากมาเที่ยวอยุธยาก็เลี้ยวซ้ายไปได้เลยครับ เพื่อเข้าตัวเมืองครับ จากอยุธยานะครับ ขับมาอีกประมาณ สามสิบ กิโลนะครับ เราก็จะถึงจังหวัดอ่างทองนะครับ ต่อด้วยจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ที่ห่างจากอ่างทองไปประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร จากสิงห์บุรีนะครับ ขับรถตรงไปอีก ห้าสิบ กิโลนะครับ ก็จะเข้าสู่เขตของจังหวัดชัยนาท การเข้าเมืองชัยนาทนะครับ ก็ใช้ทางออกด้านซ้ายได้เลยนะครับ แล้วก็ขับไปอีกเล็กน้อยครับ ก็จะถึงตัวเมืองชัยนาทครับ จากชัยนาทนะครับ ก็จะเป็นจังหวัดอุทัยธานีครับ โดยระยะทางจากชัยนาทนะครับ มาที่อุทัยธานี ระยะทางประมาณ สามสิบ กิโลเมตรครับ เลยจังหวัดอุทัยธานีไปนะครับ ก็จะเป็นเขตของจังหวัดนครสวรรค์แล้วนะครับ ที่นครสวรรค์แห่งนี้นะครับ เราจะใช้ทางเลี่ยงเมืองนะครับ นครสวรรค์เพื่อความสะดวกในการเดินทางนะครับ โดยท่านสามารถเลี้ยวซ้ายตามป้ายบอกทางกำแพงเพชรพิษณุโลกได้เลยนะครับ เส้นเลี่ยงเมืองนี้ก็จะผ่านแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยนะครับ การขับนี้ให้ยึดป้ายจังหวัดกำแพงเพชรไว้นะครับ โดยเส้นเลี่ยงเมืองนี้นะครับ จะบรรจบกับถนนหมายเลขหนึ่งครับ เพื่อมุ่งหน้าไปยังจังหวัดกำแพงเพชรต่อครับ สำหรับไฮไลท์ของถนนเส้นนี้นะครับ คือเขาหน่อเขาแก้วอันสวยงามนะครับ ถ้าท่านใดมีเวลาระหว่างเดินทางก็สามารถแวะชมได้เลยนะครับ สำหรับระยะทางช่วงนครสวรรค์ถึงกำแพงเพชรนี่ยาวนิดนึงครับ ประมาณ หนึ่งร้อย กิโลครับ จากกำแพงเพชรนะครับ เป้าหมายต่อไปก็คือจังหวัดตากครับ โดยระยะทางจากกำแพงเพชรถึงตากนี่ประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรนะครับ ก่อนเข้าเมืองตากนะครับ ท่านก็จะสังเกตเห็นแม่น้ำปิงนะครับ จากจังหวัดตากนะครับ เราก็มุ่งหน้าไปยังจังหวัดลำปางกันต่อครับ สำหรับระยะทางช่วงนี้เนี่ยผมถือว่าเป็นระยะทางที่ไกลที่สุดแล้วครับ ระหว่างจังหวัด คือระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรครับ ช่วงตากถึงลำปางเนี่ยนะครับ สองข้างทางเนี่ยจะเห็นภูเขาสูงค่อนข้างมากครับ พื้นที่ก็จะปรับระดับจากพื้นที่ราบที่เราผ่านมานะครับ เป็นพื้นที่ราบสูงนะครับ พื้นที่เชิงเขานะครับ ท่านใดที่ขับช่วงนี้ก็ขอให้ใช้ความระมัดระวังในการเดินทางด้วยนะครับ หลังจากผ่านเส้นทางภูเขามาแล้วนะครับ เราก็จะเข้าสู่เขตอำเภอเมืองลำปางครับ ที่อำเภอเมืองนี้นะครับ ให้ท่านใช้ป้ายนะครับ ลำพูนเชียงใหม่ เพื่อเลี้ยวซ้ายครับ หลังจากนั้นก็ขับตรงไปเรื่อยๆครับ จนถึงแยกนากวมนะครับ หลังจากนั้นก็เลี้ยวซ้าย แล้วก็ขับตรงไปเลยครับ เพื่อมุ่งหน้าสู่จังหวัดลำพูน สำหรับไฮไลท์ของเส้นทางลำปางลำพูนช่วงนี้นะครับ คือการขับผ่านเส้นดอยขุนตาลนะครับ สำหรับดอยขุนตาลนี่เป็นเทือกเขาที่ค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ใหญ่เลยทีเดียวครับ เส้นทางช่วงนี้ก็จะคดเคี้ยวนะครับ แล้วก็สูงชันครับ แต่การทำทางเนี่ยผมต้องชื่นชมเลยครับว่าทำได้ดีมากเลยครับ ขับแล้วรู้สึกปลอดภัยนะครับ แล้วก็ขับได้ค่อนข้างง่ายเลยครับ แต่ยังไงท่านผู้ชมก็โปรดใช้ความระมัดระวังในการขับผ่านเส้นทางช่วงนี้ด้วยนะครับ เมื่อลงจากขุนตาลก็จะเป็นลำพูนแล้วนะครับ โดยระยะทางลำปางลำพูนนี่ประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรครับ จากลำพูนนะครับ ก็จะเป็นทางตรงยาวๆขับสบายบนพื้นราบเลยครับ ประมาณ ยี่สิบ กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ก็จะเข้าเขตจังหวัดเชียงใหม่แล้วครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการมาเยือนเมืองเชียงใหม่แห่งนี้นะครับ และไม่ว่าท่านจะเดินทางไปในเส้นทางไหน ก็ขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้มากนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ